จ้านะคะนันเองนะคะ ทุกคนเนาะเป็นคนหนึ่งที่เคยป่วย SLE มาก่อนนะคะ ทุกคนเนาะแต่นันสุขภาพดีได้นะคะ เพราะว่านันนะคะ ทานโปรตีนควบคู่กับยาหมอแล้วออกกำลังกายทุกคนจ้านะคะ อยากจะบอกเลยว่านะคะ จากคนที่ทานยาวันละเกือบ 40 เม็ดนะคะ รักษาตัวเองมาอยู่ เป็นระยะเวลานะคะ ทุกคน 7 ปีนะคะ เกี่ยวกับการที่เราเป็นโรค SLE นะคะ แต่ดีขึ้นได้นะคะ ทุกวันนี้ก็ลดยาลงเหลืออาทิตย์ละ 3 วันวันละ 1 เม็ดนะคะ นันทานแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ ทุกคนจ๋านะคะ ตั้งแต่ที่นันป่วยก็เติมโปรตีนให้กับร่างกายนะคะ ควบคู่กับยาหมอแล้วก็ออกกำลังกายด้วยค่ะ ทุกคนพอสุขภาพดีขึ้นนะคะ ทุกคนเนาะในเรื่องของนะคะ การค่าอักเสบของไตมันลดลงนะคะ ทุกคนคุณหมอก็เลยลดยาให้นะคะเนาะนี่แหละนะคะ สูตรของนันนะคะ นันตื่นเช้ามานันก็จะชงกาแฟทุกคนใส่คอลลาเจนนะคะ ทุกคนเนาะตัวนี้เป็นกาแฟที่ไม่มีน้ำตาลนะคะ คนที่เป็นไขมันความดันเบาหวานทานได้นะคะ ทุกคนเนาะแล้วก็จะมีตัวโปรตีนนะคะ ตัวนี้จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรานะคะ แล้วเราออกกำลังกายยิ่งช่วยได้เยอะทุกคนเนาะอยากจะบอกว่าใครรักสุขภาพนะคะ ทุกคนหรือว่าอยากดูแลสุขภาพนั้นแนะนำเลยค่ะ ทุกคนจ๋านะคะ อันนี้คือรูปตอนที่นันป่วยนะคะ ทานยาวันละเกือบ 40 เม็ดทุกคนทำให้หน้าบวมตัวบวม เพราะผลข้างเคียงของยา อันนี้คือปัจจุบันค่ะ ทุกคนตอนนั้นสุขภาพดีขึ้นนะคะ ลดยาลงเหลืออาทิตย์ละ 3 วัน วันละ 1 เม็ดค่ะ ทุกคนนี่เลยนะคะ เช้านี้กับกาแฟแก้วโปรดของนันนะคะ แล้วก็เซตสุขภาพของนันค่ะ ทุกคนจ๋า